ก็ขออนุญาตกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ปั๊กหุ่นหมีใจดีคนเดิมมาส่งรถเหมือนเดิมนะพี่นะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาอีกแล้วเดินกันต่อเดินกันดีมากๆเลยนะครับ กับเจ้า Toyota CAMRY สองจุดศูนย์ G นะครับวันนี้ก็มาตามโปรกันเรียบร้อยเลยนะครับ เคสนี้เนี่ยลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า กันถึง สี่จุดสองเก้า อันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็น หก ปีไปก็เป็นดอกเบี้ย สามจุดแปดเก้า นะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ตัวโมเดลนี้เหลืออีกประมาณ สาม คันถึง สี่ คันนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งเป็นฟรีดาวน์ลูกค้าก็เดินทางมาจากในกรุงเทพของเราเนี่ยแหละนะครับป้ายแดงขายกันล้านสี่ผ่อนประมาณเดือนละ สองหมื่น อันนี้ให้เป็นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ หก เดือนแรกก็ช่วยผ่อนอีกเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ใครอยากดูเจ้า Camry แบบนี้โดยเป็นเรียกว่าราคา Eco Car เลยแล้วกันแหละก็ราคารวมโปรก็แค่ หกแสนเจ็ดพัน บาทเองเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับ ใครอยากสนใจอยากลองมาดูก็เบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้ตลอดนะครับ ส่วนวันนี้ก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วย ส่วนวันนี้ปักขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ